สวัสดีครับพบกับแจ็คอีกเช่นเคยกับพี่รายการสั้นๆดนตรีพอดีคำอาจจะเล่นเมามันมากไปหรือเมาเหล้าหรืออะไรบนเวทีนะครับสไลด์ที่หน้าเครื่องเนี่ยตรงนี้มันจะอยู่ใกล้มือซ้ายขวาเล่นอยู่แล้วมือซ้ายไปวางบึ้ดไปหรือทำเอ้าแต่ละโซนแต่ละเสียงที่เราได้ตั้งค่าไว้ดังขึ้นหรือเบาลงนะครับโอ้โหเราจะกลับไปสไลด์หน้าเครื่องโดยช่วงขณะนั้นน่ะ จำไม่ได้หรอกว่าเราได้ save ไว้ความดังเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่ใช่ไหมครับจะทำยังไงไปดูกัน อ่ะและทีนี้เราจะตั้งค่าจับคุม slider ยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้เรากดไปที่เมนูอ่าจะขึ้นมาตรงหน้าเมนูนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคำว่า System นะครับ ให้เราเลือกคำว่า Slider จะมีช่องข้างบนนะครับ Slider Mode ปกติเดิมทีแล้วจะเป็นคำว่า Direct นะครับ ให้เราเปลี่ยนหมุน ให้เป็น Cast เราลองมา slider ดูนะครับ เรา slider ตรงไหนถึงตรงไหนตอนที่เราปรับแต่งไว้นะครับ ความดังเท่าไหร่นะครับทีนี้หมุนโดนนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ไฟก็จะขึ้นอยู่ตรงที่เราตั้งค่าตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีการขยับเยื่อหรือเราไปเผลอโดนนะครับ เสียงก็จะอยู่ความดังเท่าเดิม จะเป็นแบบนี้ทุก part เลยนะครับ มีผลทุก part เลยเห็นไหมนอกจากว่าเราจะต้องการสไลด์หน้างานโดยสดๆหรือจะเอาเสียงอย่างเช่นเสียงเปียโนเสียงสตริงนะครับ ท่อนไหนหรือช่วงไหนที่เราต้องการเอาเสียงสตริงเบาลงนะครับ หรือเราต้องค่าไปเป็นโซนที่สามอะไรเงี้ย แล้วก็ ดันสไลด์ขึ้นมาให้ตรงให้เท่ากับไฟที่แดงอยู่นะครับ และจากนั้นแล้วก็สไลด์ลงมาได้นี่ครับนี่ฮะ นะฮะจนปิดไปเลยนะครับหรือจะดังขึ้น ส่วนโซนอื่นๆ ก็จะอยู่เหมือนเดิมครับโดนสไลด์นิดนึงสไลด์ไปแต่ว่าความดังไม่ไปตามนะครับ เบาก็ไม่เบาตามนะครับ แล้วเราก็ทำการกดไว้ อ่าเครื่องจะทำการ save ให้อัตโนมัติเลย เพื่อป้องกันมือเราเองไปซนนะครับแจ็คเองก็อาจจะไปซนไปโดนเพลงกำลังลื่นไหลเลยนะครับ เดี๋ยวมือมิกกุมขมับแน่เลยเดี๋ยวดังอกขึ้นมาเดี๋ยวเบาลงนะครับเพราะมือเราเองไปเผลอโดนสไลด์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เออ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคิวรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำสวัสดีครับ